สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องระพีนะคะพี่ๆนะ วันนี้นะคะพี่ๆจะมาใน EP 123 นะคะพี่ๆนะ ก็ EP 123 นะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ก็จะราคา 400 บาทนะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ จัดโปรโมชั่นนะคะพี่ๆ3รายการ 1,000 บาทนะคะพี่ๆนะ จัดโปรโมชั่นให้สำหรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ที่ชื่นชอบในพระเครื่องนะคะพี่ๆนะจัดโปรโมชั่นให้สำหรับพี่ๆที่ติดตามกันมาเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆนะไม่ว่าผู้ติดตามใหม่หรือผู้ติดตามเก่านะคะพี่ๆนะวันนี้โปรโมชั่นดีมากเลยนะคะ3รายการ 1,000 บาทนะคะพี่ๆนะจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะสำหรับ EP วันนี้เป็น EP 123 นะคะ123 นะคะพี่ๆนะ วันนี้ก็จะมีประมาณ 30 รายการประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะที่เห็นนะ ตรงนี้เลยนะคะพี่มีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ EP 123 นะคะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะคะหากพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนก็สแกน QR Code กันเข้ามานะคะหรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะพี่ๆ0816916282 นะคะช่องทางการติดต่อจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะแคปหน้าจอหรือจดเบอร์กันไว้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมรายการแรกกันเลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันที่รายการที่1นะคะพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นพระปิดตานะคะ เก่ามากเลยนะคะพี่ๆนะ น่าจะเป็นเนื้อผงนะคะพี่ๆนะ เบาๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆด้วยนะคะพี่ๆพระบ้านๆตามบ้านเลยนะคะเนี่ยนะ นี่นะคะปิดตาองค์นี้เก่ามากนะคะพี่ๆนะ สวยด้วยนะคะรายการที่1นะคะพี่ๆ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่2นะคะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะมาแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่2นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะพระสมเด็จรายการที่2นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะพี่ๆรายการที่3นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ สวยๆทุกรายการเลยนะคะวันนี้มีมาให้ชมประมาณ30รายการนะคะพี่ๆนะถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะพี่ๆสำหรับรายการที่4ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะรายการที่4นะรายการไหนไม่ชัดก็แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปภาพชมได้นะคะพี่ๆนะแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการนะคะไปต่อกันที่รายการที่5นะคะพี่ๆก็จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะคะพี่ๆเตารีดหลวงปู่ทวดรายการนี้เลยนะคะ สวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ นี่นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะ สวยๆเก่าๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆสวยนะคะพี่ๆนะองค์นี้สวยมากเลยนะคะ รายการที่6นะพระสมเด็จนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านใดสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนให้ช่องน้องระพีกันได้เลยนะคะพี่ๆนะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องระพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ เวลาช่องน้องระพีลงคลิปใหม่ๆนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะพี่ๆก็จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ ก็จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดรายการนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆนะ400 บาทจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะจากโปรโมชั่น3รายการ 1,000 บาทนะคะพี่ๆเลือกให้ครบ3รายการกันได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ จะเลือกรายการเดียวนะคะ ก็ราคา400 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆเลือก3รายการนะคะ จะได้ราคาโปรโมชั่นนะคะหรือพี่ๆท่านใดเลือกมากกว่า3รายการก็ยังได้ราคาโปรโมชั่นนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะพี่ๆนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่แต่ดูแล้วเก่ามากเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะน้ำหนักเบาด้วยนะคะพี่ๆนะเก่ามากเลยนะ เป็นรายการที่8นะคะพี่ๆนะ สำหรับนี้เป็นรายการที่8นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่9นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่าอาจารย์อะไรนะคะพี่ๆนะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะพี่ๆแต่เหรียญนี้เก่านะคะพี่ๆนะ ดูเก่ามากเลยนะคะพี่ๆแล้วก็สวยด้วยนะคะ นี่ข้างหลังเขียนว่าวัดนกกระจาบนะคะพี่ๆนะ แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอาจารย์อะไรอ่ะพี่ๆใครรู้จักก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะพี่ๆนะคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่9นะคะ เมื่อกี้นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะพี่ๆรายการที่10เป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่10นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะ รายการที่11เป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ สวยๆแจ่มๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ แถมส่งฟรีส่งด่วนนะคะพี่จัดโปรโมชั่นให้อีกนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่สวยๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่12นะคะ เป็นรายการที่12นะคะพี่ๆพระสมเด็จนะ ไปกันต่อรายการที่13เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ โอ้อันนี้สวยองค์นี้สวยนะคะพี่เก่าด้วยนะคะ ดูเก่าดูสวยมากเลยนะคะสำหรับรายการที่13นี้นะคะพี่ๆนะ400 บาททุกรายการนะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการนะคะจัดโปรโมชั่นดีๆให้สำหรับพี่ๆทุกท่านนะคะ3รายการ 1,000 บาทนะคะ เลือกให้ครบ3รายการกันได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่14นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ สำหรับองค์นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 14 นะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะพี่ๆท่านใดยังไม่ได้แอดไลน์นะคะแอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยนะพี่ๆท่านใดไม่มีไลน์ก็สามารถเมมเบอร์กันไว้ได้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะพี่ๆรายการที่ 15 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 15 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ EP นี้เป็น EP 123 นะคะ แจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ ประมาณนี้เลยนะ รายการที่ 16 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะพี่ๆรายการที่ 17 อันนี้น่าจะเป็นชินราชอินโดจีนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะพี่ๆนะ ถ้าบอกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ 17 นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 ก็จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ๆนะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ 18 นะคะพี่ๆจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะพระปิดตานะ นี่นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ 19 นะคะ รายการไหนไม่ชัดก็แอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการกันเข้ามานะ น้องและพี่จะไม่ได้บอกเป็นชื่อพระนะคะพี่ๆนะจะบอกเป็นหมายเลข EP หมายเลขรายการนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนี่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ 20 นะคะ สวยๆทุกองค์เลยนะคะพี่ๆสวยๆทุกองค์เลยนะคะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ 21 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะพี่ๆรายการที่ 22 ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆทุกองค์เลยนะคะพี่ๆพระบ้านๆเลยนะคะ พระบ้านๆทุกรายการเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆรายการที่ 22 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระมเหสวนนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะพี่ๆพระมเหสวนนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะพี่ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ โอ้องค์นี้สวยนะคะพี่ๆนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้สวยนะคะพี่ๆดูเก่าดูสวยมากเลยนะคะสำหรับรายการที่ 24 นะคะ400 บาททุกรายการนะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการเลยนะคะจัดโปรโมชั่น3รายการ 1,000 นะคะพี่ๆสามารถใช้โปรโมชั่นกันได้ทุกท่านเลยนะคะเลือกให้ครบ3รายการกันได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะพี่ๆรายการที่ 25 นะคะก็จะเป็นจอบใหญ่นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆองค์นี้เลยนะคะ เก่าแล้วก็สวยนะคะพี่ๆนะองค์นี้นะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการที่ 25 นะคะ ประมาณนี้เลยนะไปต่อกันที่รายการที่ 26 นะคะพี่ๆก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะ นี่นะคะพี่แต่ความสวยแตกต่างกันไปนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะด้านหลังจะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะความสวยความเก่าจะแตกต่างกันไปนะคะพี่ๆนะ นี่สำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะคะแล้วก็ไปต่อกันที่รายการที่ 27 นะคะพี่ๆองค์นี้น่าจะเป็นพระปิดตานะคะ นี่นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะ จะเป็นพระปิดตา3ด้านนะคะพี่ๆไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันยังไงนะคะพี่ๆนะ โอ้ดูแปลกดูเก่าดีนะคะพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่ 27 นะคะถ้าใครชอบนะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ แล้วก็รายการที่ 28 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆ400 บาทจะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะมีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องระพีก็โอนกันได้เลยนะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่ 29 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ รายการที่ 29 เป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะไปต่อกันที่รายการสุดท้ายเลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 30 นะคะเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่มีจานมียันอะไรด้านหลังตรงนี้ด้วยนะคะตรงหัวนี่นะคะ นี่นะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะวันนี้นะทั้งหมด30รายการก็จบลงแล้วนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนก็รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะพี่ๆนะแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการทุกครั้งนะคะ EP นี้เป็น EP 123 นะคะ ฝากโปรโมชั่นด้วยนะคะพี่ๆ3รายการ 1,000 นะคะพี่ๆเลือกให้ครบ3รายการกันได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อก็จะประมาณนี้เลยนะคะสแกน QR code นะคะเพื่อแอดไลน์นะหรือพี่ๆท่านไหนไม่มีไลน์ก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 ได้เลยนะคะน้องระพีฝากช่องด้วยนะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ